วันนี้มาสอนเพื่อนๆทำป้ายเมนูไว้ให้ลูกค้าสแกนในร้านกันค่ะทำง่ายมากๆ ใช้แค่ Facebook Page ของเราที่มีนั่นแหละ ไปดูกันเลยค่ะ
หน้าเพจร้านเรานะคะ แล้วก็ดูทางซ้ายมือ เลื่อนมาที่ การตั้งค่า เลือก template เลือก template ตรงนี้นะคะ ให้เป็นร้านอาหารหรือว่าคาเฟ่ ถ้าใครยังไม่เป็นก็เลือกแก้ไข แล้วก็มาเลือกร้านอาหารหรือคาเฟ่ โอเค พอได้แล้วนะคะ นี่มากด ตรง เมนู ติ๊กไปแล้วก็เลื่อนขึ้นไปด้านบนนะคะ นี่เลยเลื่อนขึ้นไปด้านบน ก็เสนอเอาไว้ข้างล่าง นี่นะคะ แบบนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมา
เข้าที่หน้าเพจร้านอาหารแล้วก็เลือกคำว่าเมนูค่ะด้านบน แล้วหลังจากนั้นเลือกคำว่าแก้ไข เพื่อที่จะแก้ไขเมนูของเรา หลายคนยังไม่มีเมนูนะคะ ก็มาเพิ่มเมนูกันก่อนค่ะ ทางซ้ายมือจะเห็นคำว่าเพิ่มรูปภาพกดไปเลยค่ะ กดมาแล้วก็เพิ่มเมนูรูปภาพที่เรามีอยู่ลงไปเลย หลังจากนั้นก็พิมพ์ข้อความว่าเมนูนี้คืออะไรราคาเท่าไหร่ ให้ลูกค้ารู้ค่ะ พอพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ก็กดบันทึกเลย แค่นี้เมนูก็จะขึ้นมาแล้วค่ะ อันนี้เป็นแบบใช้คอมทำนะคะ เดี๋ยวจะมาสอนแบบใช้มือถือทำด้วย แค่นี้ก็ได้แล้วไหนเมนูเราข้างล่างขึ้นมาแล้วนี่ค่ะ เมนูของเรา หลังจากนั้นกดบันทึกค่ะ พอบันทึกแล้วมาดูตรงนี้ค่ะ เห็นคำว่าดู QR code ไหมกดไปเลย ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้มากดดาวน์โหลด พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วจะขึ้นเป็นไฟล์ PDF ค่ะ ตรงนี้เอาไปปริ้นได้ เอามาตั้งไว้ที่ร้านให้ลูกค้าสแกนได้เลย ไม่ต้องไปเสียค่าปริ้นเมนูให้มันแบบเยอะๆ ปริ้นแค่นี้แหละลูกค้าก็รู้แล้วว่าสแกนแล้วก็สั่งอาหารได้เลย ง่ายมากๆเลยค่ะ มาสอนทำในโทรศัพท์มือถือกันบ้างนะคะ เลือกที่เมนู เห็นไหมเอ่ย หลังจากนั้นเลื่อนลงมาค่ะ แล้วก็เลือกแก้ไขการตั้งค่าเมนูขึ้นมาหน้าแบบนี้ คลิกตรงรูปภาพเลยค่ะ รูปภาพสีขุ่นๆนั่นแหละ ตรงนั้น เพื่อที่จะเพิ่มรูปภาพเมนูเข้าไป ได้มาแล้วเลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยค่ะ เห็นคำว่าเพิ่มรูปภาพไหมกดไปเลย กดไปแล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการนะคะ แล้วก็พิมพ์ข้อความ ที่เราจะบอกว่าราคาเท่าไหร่ สินค้าอันนี้คืออะไร พอเสร็จแล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครทำไม่ทัน ก็ดูซ้ำหลายๆรอบนะคะ หรือว่ากดหยุดแล้วก็ทำตาม ต่อมามาตรวจเช็คกันค่ะว่าที่เราเพิ่มไปเมื่อกี้นี้มีไหม กดที่เมนูแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยค่ะ นี่ไงกิมจิรักสวนมีด้วย เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องไปเสียค่าปริ้นรูปภาพเมนูมากมายหลายแผ่นนะคะ ใช้วิธีนี้ไม่ต้องเสียเยอะเลย ส่วนวิธีใช้ให้เพื่อนๆกดที่คำว่าแชร์ จะเอาไปใช้แบบว่าแชร์ลิงก์หรือว่าจะให้ลูกค้าสแกน QR code ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าจะแชร์ลิงก์ไปไว้ที่อื่นก็กดแชร์ลิงก์ค่ะ นี่เราสามารถเอาไปใส่ใน Line OA ได้ หรือว่ากดดู QR code ให้ลูกค้าสแกนในมือถือได้เลย ยื่นมือถือให้ลูกค้าสแกน แล้วเขาก็จะเห็นเมนูของเราบน Facebook ค่ะ คลิปนี้จะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแชร์ไปให้กับคนที่ทำร้านอาหารอยู่ตอนนี้ หรือว่าคนที่ทำร้านอื่นๆ สามารถใช้วิธีการเดียวกันได้เลยค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะ ไหนใครลองทำตามแล้ว ถ้าเกิดว่าใครทำตามไม่ทันนะคะ ให้ค่อยๆทำกดหยุดวิดีโอแล้วก็ทำตาม ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดหัวใจ หรือว่ามีข้อสงสัยอะไร ทักมาสอบถาม หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ยินดีที่จะช่วยเพื่อนๆมากๆเลยสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า